สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักนะคะ วันนี้นะคะมารู้จักโทษของการทำลายป่านะคะ โทษของการทำลายป่า ทำให้น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลนะคะ ดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ถนนพัง บ้านเรือนนะคะ พังเสียหายจากน้ำป่านะคะ ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต้นไม้ที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็ส่งคลิปการเล่าเรื่องการปั้นต้นไม้ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่าน วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่สิบแปด พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บออุทบท ทอีทีไม้เอกที่ บทที่สิบแปด สรอสระ อไอไอ บทที่สิบแปด สระไอ หออหอ มอมอไอไอ หอมอไอไหม มอไอไม้ไม่โทไม้ อเอกอเอก ไม้เอก หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ อ่านเป็นคำนะคะ หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ คำที่หนึ่งหลังรูปภาพ นอไอใน จอไอใจ บอไอใบ ยอไอใย สอไอใสไม่เอกใส่ หอไอไหไม่โทให้ ตอไอไตไม่โทใต้ กอรอไอไกลไม่โทใกล้ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ อ่านเป็นคำนะคะ ใน ใจ ใบ ใย ใส่ ให้ ใต้ ใกล้ ใหญ่ ใหม่ กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเขียนเลขอาราบิก ให้เป็นเลขไทยนะคะ จงเขียนเป็นตัวเลขไทย ดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งจะมีตัวเลขอยู่ เลขตัวแรกก็คือเลขหนึ่งอาราบิก แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับ ในช่องสี่เหลี่ยมให้เด็กๆเขียนตัวเลขไทยนะคะ เลขไทยก็คือเลขหนึ่งไทย ต่อไปนะคะ หน้าแรกให้เขียนจากเลขอาราบิก เป็นเลขไทยนะคะ แล้วก็หน้าที่สองเขียนเลข เลขไทยให้เป็นเลขอาราบิกนะคะ เลขหน้าที่สองก็ข้อที่หนึ่ง เลขตัวแรกก็คือเลขสิบเอ็ดไทย มีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยม ในช่องสี่เหลี่ยมให้เด็กๆเขียนเลขอาราบิกนะคะ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง ทำได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อ